คุณคิดอย่างไรกับคำว่า
เภสัชกรเชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงชนากิตต์ อิ่มบำรุงนะคะ จากทีมเปลี่ยนให้แกร่ง Next นะคะ เบอร์ ยี่สิบสาม คำว่าเภสัชกรเชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ เป็นการ certify คุณค่าวิชาชีพของเภสัชกรนะคะ ให้มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะ โดยเฉพาะในวิชาชีพเราเนี่ยเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ที่เป็นแบบ long life learning นะคะ เป็นการเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นวิชาชีพที่ต้องไปดูแลประชาชนที่ มีเศรษฐฐานะที่แตกต่างกัน หรือว่ามีองค์ความรู้หรือว่ามีในเรื่องเกี่ยวกับการความเชื่อทัศนคติเนี่ยการที่เราสามารถที่จะพัฒนาองค์ความรู้ของเราให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้รับการยอมรับกับสหวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลที่ร่วมกันในการดูแลประชาชนนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยต้องเข้าใจว่าเราเข้าอยู่ในสังคมของผู้สูงอายุนะคะ การดูแลประชาชนเนี่ยไม่ได้ทำเพียงแค่วิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งเท่านั้น ต้องเป็นการทำแบบสหวิชาชีพนะคะ ลงไปให้ถึงปฐมภูมิเอง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเภสัชกรชุมชนที่ทำงานในร้านยาเนี่ยค่ะ ถ้ามีการ certify ตัวเองใน ระดับต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่ยอมรับของประชาชน สร้างความแตกต่าง ความโดดเด่นให้กับร้านนะคะ แล้วก็สร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามารับบริการ
คุณคิดอย่างไรกับคำว่า
ตำแหน่งงานเลื่อนไหล
สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงชนากิตต์ อิ่มบำรุงนะคะ จากทีมเปลี่ยนให้แกร่ง Next เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ ตำแหน่งวิชาการเลื่อนไหลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะมันสร้างในเรื่องของ motivation โดยเฉพาะในเภสัชกรที่ทำงานมานานนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีทั้งเภสัชกรที่จบทั้ง ห้า ปีแล้วก็ หก ปีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมให้เขามีการทำงาน แล้วได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนไหลไปตามคุณวุฒิวัยวุฒิที่เขามีประสบการณ์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สร้างในเรื่องของกำลังใจนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยอาชีพเภสัชกรทุกๆสาขานะคะ เป็นอาชีพที่แบกรับผู้ป่วยจำนวนมากนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่มีประชากรผู้สูงอายุในจำนวนที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดภาระงานตรงนี้ของเภสัชกรเนี่ยทำงานโดยที่ไม่ได้รับในเรื่องของการสนับสนุนให้มีการ พัฒนาตัวเองรวมถึงได้รับการโปรโมทนะคะ แล้วก็สามารถที่จะได้รับค่าตอบแทนที่เพิ่มขึ้นตามคุณวุฒิแล้วก็วัยวุฒินะคะ ก็จะทำให้เกิดความท้อแท้ในการทำงานนะคะ ซึ่งทีมเปลี่ยนให้แกร่ง Next เนี่ยเราก็มีนโยบายในการ สนับสนุนชนพ.อัตรากำลังเลื่อนไหลนะคะ ค่าชำนาญการพิเศษตอบแทนในเรื่องของความสามารถนะคะ ในตำแหน่งงานต่างๆ ซึ่งอยู่ใน Next Generation นะคะ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าไปดูวิสัยทัศน์แล้วก็นโยบายของเราได้ที่ Facebook ทีมเปลี่ยนให้แกร่ง Next นะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกทีมเปลี่ยนให้แกร่ง Next นะคะ เบอร์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ